I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลุ้นใจจะขาดซื้อวงในยืนยันนะครับลิเวอร์พูลกำลังยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนิโคโลบาเรล่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ สโมสรลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวล่าสุดว่าทีมของพวกเขานั้นใหญ่ยกให้เดียวกันย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่ากองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีของสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นให้กลายเป็นดีลอันดับต้นๆของสโมสรที่จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้และดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลกำลังอยู่ที่อิตาลีเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่าง ดังนั้นนะครับจึงทำให้กระแสการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่านั้นกำลังกลายเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากที่อิตาลี โดยที่ผ่านมานั้นครับทางด้านของสโมสรอินเตอร์มิลานแสดงความอย่างชัดเจนมาตลอดว่าไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวนิโคโลบาเรล่ากองกลางที่ดีที่สุดของทีมรายนี้ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่จากการที่ณตอนนี้มีความเป็นไปได้ที่อินเตอร์มิลานอาจจะไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและจากที่ณตอนนี้อินเตอร์มิลานอยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนและมีแต้มตามหลังเอซีมิลานทีมอันดับที่สี่อยู่สองคะแนนด้วยกันและถ้าสมมติว่าอินเตอร์มิลานไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแล้วก็ทีมของพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องปรับโครงสร้างทางด้านการเงินของทีมครั้งใหญ่และจำเป็นนะครับที่จะต้องขายนักเตะบางรายออกจากทีมไปเพื่อนำเงินที่ได้มานั้นมาพยุงสถานการณ์เงินของสโมสรและชื่อที่ปรากฏขึ้นมานั้นก็คือนิโคโลบาเรล่าโดยตามรายงานจาก เอฟ ซี Internews นะครับสื่อที่เป็นกระบอกเสียงให้กับอินเตอร์มิลานก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่ล่าสุดโดยแสดงความเชื่อมั่นที่ว่า สโมสรลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้ในการคว้าตัวนิโคโลบาเรล่าเข้าสู่ทีมมากขึ้นเรื่อยๆและมีการพบเห็นตัวแทนของลิเวอร์พูลอยู่ที่อิตาลีโดยจากรายงานข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางทีมงานของลิเวอร์พูลนั้นมาเพื่อเจรจาพูดคุยในดีลการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าและมีความเป็นไปได้สูงพอสมควรที่ทีมงานลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนิโคโลบาเรล่าเข้าสู่ทีมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยทางด้านสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนกับข่าวนี้เช่นเดียวกันว่าณตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานกำลังมองความเป็นไปได้ที่จะปล่อยตัวนิโคโลบาเรล่าออกจากทีมถ้าหากได้รับค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านยูโรโดยแข้งในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้มีความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นซานซิโร่สเตเดียมด้วยเช่นเดียวกันในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆแต่จากข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าตัวของนิโคโลบาเรล่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นว่าต้องการย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรไหนกันแน่ดังนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นข่าวที่ดีของลิเวอร์พูลและพวกเขากำลังมีโอกาสที่ดีในดีลการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าอยู่พอสมควรเลยหรอกครับถ้าหากข่าวที่ออกมาจากฝั่งอิตาลีครั้งนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ กาเบรียล อัตบอลฮอเบรกแฟนบอลหงแดงว่าอย่าเพิ่งอวยเทนต์อเล็กซานเดอร์โนมากจนเกินไปเพราะเพิ่งฟอร์มดีแค่ไม่กี่เกม แกบบี้นะครับกาเบรียล อัตบอลฮอนักวิจารณ์ชื่อดังที่ชอบให้สัมภาษณ์แขวะลิเวอร์พูลล่าสุดเจ้าตัวก็ออกเบรกอารมณ์แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลที่กำลังมีความสุขกับการที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนสตาร์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลที่ถูกจับขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางและทำผลงานได้ดีในทันทีโดยตัวของเขานั้นมองว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนยังไม่ได้รับการทดสอบอะไรมากนักกับบทบาทใหม่นี้โดยเฉพาะการเอาตัวรอดจากกองกลางระดับโลกของทีมระดับท็อปในลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่ซึ่งตัวของเขาก็มองว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอาจจะเอาตัวไม่รอดก็เป็นไปได้ถ้าหากลงเล่นในตำแหน่งกองกลางในเกมที่พบกับทีมระดับหัวตารางของลีกหรือไม่ก็ทีมดังในยุโรปโดยเฉพาะเรอัลมาดริดโดยตอนนี้ทางด้านของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับทำแอสซิสต์ไปแล้วถึงสี่ลูกนะครับจากการลงเล่นสี่นัดที่ผ่านมาในตำแหน่งกองกลางและเก็บไปหนึ่งแอสซิสต์รวมเป็นห้าแอสซิสต์แล้วในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกไปเฉือนชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ สองหนึ่ง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาและจากฟอร์มการเล่นที่ดีแบบผิดหูปิดตาแบบนี้ก็มาจากการที่เจอร์เก้นคล็อปได้เปลี่ยนตัวของแบ็คขวารายนี้ให้เติมเกมรุกให้กับทีมในตำแหน่งแดนกลางนั่นเองนั่นจึงทำให้การเปิดบอลของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแสดงประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมออกมาให้กับทุกคนได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้โดยทางด้านล่าสุดนะครับทางด้านของกับบี้กาเบรียล อัตบอลฮอก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยกล่าวว่าในความคิดเห็นของผมนั้นผมเชื่อว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนั้นยังไม่ดีพอสำหรับกับการทำหน้าที่เป็นกองกลางให้กับทีมลิเวอร์พูลเขายังไม่ได้รับการทดสอบจากผู้เล่นกองกลางที่อยู่ในทีมระดับท็อปคลาสของลีกและผมก็มองว่าอาจจะเอาตัวไม่รอดถ้าหากพบกับผู้เล่นกองกลางระดับโลกโดยเฉพาะการเจอกับผู้เล่นจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเคยเห็นแผนการเล่นสไตล์นี้มาแล้วหลายครั้งโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลที่ประสบความสำเร็จกับแผนนี้อย่างดีจนทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปต้องไปลองใช้แผนนี้มาแล้วและปรับใช้ให้เหมาะสมกับทีมของเขาแต่สำหรับผมแล้วผมมองว่าจอห์นสโตนของแมนเชสเตอร์ซิตี้และอเล็กซานเดอร์ชินเชนสกี้ของอาร์เซนอลนั้นเป็นแม่แบบของแผนการเล่นนี้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นผมจึงมองว่าการเล่นแบบนี้ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลนั้นทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรตอนนี้ผมยังตัดสินไม่ได้ว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนั้นดีพอสำหรับแผนการเล่นนี้หรือไม่เขาทำแอสซิสต์ได้เยอะก็จริงแต่ก็ไม่ใช่การพบกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้แต่เชลซีที่ทีมเหล่านี้มีมิดฟิลด์ระดับท็อปของลีกอยู่ภายในทีมและถ้าหากลิเวอร์พูลพบกับทีมเหล่านี้แล้วก็มันก็จะไม่ใช่งานง่ายในการทำเกมในแดนกลางของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอย่างแน่นอนและเผลอๆเขาอาจจะเงียบหายไปตลอดทั้งเกมเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลควรให้เวลาและเฝ้าดูฟอร์มการเล่นของแบ็คขวารายนี้ต่อไปเรื่อยๆและอย่าเพิ่งรีบร้อนออกมืออวยนักเตะของตัวเองมากจนเกินไปเพราะบททดสอบที่แท้จริงสำหรับเขานั้นยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นเลย ตะลึงเชลซีเตรียมสอยซาดิโอมาเน่เข้ารังในฐานะกองหน้าคนใหม่ของทีมในฤดูกาลหน้า สโมสรเชลซีนะครับทีมเศรษฐีเงินถุงเงินถังของศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าทีมของพวกเขานั้นพร้อมที่จะพิจารณาคว้าตัวซาดิโอมาเน่อดีตตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ตัวของมาเน่นั้นนะครับย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข่งกับทีมสไตล์ไบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วและจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของมาเน่ณเวลานี้ทำให้มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเมื่อหลังจบฤดูกาลนี้มาเน่อาจจะถูกบังคับให้ย้ายทีมและตัวของมาเน่นั้นก็น่าจะย้ายกลับมาค้าแข่งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเพราะเป็นลีกที่ตัวของเขานั้นชื่นชอบและแจ้งเกิดได้จนมีทุกวันนี้ โดยตามรายงานนี้มาจากลิเวอร์พูลนะครับโดยอ้างอิงข้อมูลจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าทางสโมสรเชลซีทีมดังจากกรุงลอนดอนตะวันตกได้เตรียมความพร้อมที่จะมองหาการย้ายทีมกองหน้าหมายเลขเก้าคนใหม่เข้าสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ในตอนนี้เชลซีจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าหลายคนในฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะในรายของปีแอร์เอริกโอมาบิยองกองหน้าในวัย สามสิบสาม ปีของทีมที่กำลังจะถูกปล่อยออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางเชลซีมองว่าซาดิโอมาเน่นั้นเป็นนักเตะอีกคนที่เหมาะสมกับทีมของพวกเขาโดยก่อนหน้านี้ทางสโมสรเชลซีก็ไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวข้องในการใช้งานนักเตะอายุเยอะแต่อย่างใดแต่ประกอบกับการที่ทีมของพวกเขานั้นไม่ต้องการที่จะดึงตัวโรเมลูลูกากุกลับคืนสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งต่อไปแล้วทำให้ในตอนนี้โฟกัสหลักของพวกเขาก็คือการพยายามคว้าตัวซาดิโอมาเน่อดีตกองหน้าจากลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยเชลซีก็เชื่อว่าสถานการณ์ของซาดิโอมาเน่กับไบเยิร์นมิวนิกในเวลานี้ทำให้ทีมของพวกเขานั้นสามารถคว้าตัวมาเน่มาร่วมทีมได้แบบไม่ยากรวมถึงการที่เชลซีเป็นทีมที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของลีกดังนั้นทำให้ทีมของพวกเขานั้นไม่มีปัญหากับการจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับมาเน่ คาดการณ์กันนะครับว่าเชลซีกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้กับทางไบเยิร์นมิวนิกพิจารณาเร็วๆนี้และค่าตัวจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นี้อาจจะมีการบวกโบนัสเพิ่มเติมให้ไปเป็น สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเทียบเท่าให้กับจำนวนเงินค่าตัวที่ไบเยิร์นมิวนิกคว้าตัวซาดิโอมาเน่มาจากลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ที่นั้นข่าวนี้ก็ยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับและยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางสโมสรเชลซีแต่อย่างใดแต่ถ้าหากสมมติว่าเชลซีเดินเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องง่ายมากที่พวกเขาจะได้ตัวซาดิโอมาเน่มาร่วมทัพดังนั้นต้องมารอดูกันนะครับว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ซาดิโอมาเน่จะย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกและจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีหรือไม่ แชมเปี้ยนลีกยังเกินเอื้อมเจอร์เก้นคล็อปถ่อมตัวหลังลิเวอร์พูลบุกสยบเวสต์แฮมยืนยันคำเดิมเจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลยืนยันคำเดิมว่าโควต้าท็อปโฟร์ยังอยู่ไกลเกินเอื้อมของหงส์แดง แม้เขาจะพาทีมบุกไปคว่ำเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ สองหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปพาทีมกำชนะในลีก สาม เกมหลังเก็บแต้มขึ้นมารั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนนแล้วโดยมีแต้มน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ทีมอันดับที่ สี่ อยู่ หก แต้มและลงเล่นมากกว่าปีศาจแดงถึง สอง นัดจึงทำให้กุนซือชาวเยอรมันระบุหลังจบเกมบู๊กับขุนค้อนว่าโอกาสของเครื่องจักรสีแดงยังเป็นรองหลายทีมที่นำหน้าอยู่ ผมชอบครึ่งแรกเราเล่นดีมาก control เกมได้แต่เราก็ตกเป็นรอง หนึ่งศูนย์ เราต้องเดินหน้าต่อและได้ประตูอย่างวิเศษเราเคลื่อนที่กันได้ดีและไม่ได้ประตูในครึ่งหลังเจอร์เก้นคล็อปเริ่มต้นให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ เราต้องการลูก set piece แต่ผมก็ happy มากกว่านั้นเมื่อวันโจเอลมาเตฟได้โหม่งห้าครั้งแต่ไม่เข้ากรอบเลยวันนี้เขาส่งบอลเข้าประตูผมพอใจกับโจเอลมาเตฟมากที่แสดงให้เห็นว่าซีซั่นนี้ของเขายังไม่จบผมชอบดูแนวทางการเล่นของเราครึ่งแรกดีที่สุดในรอบหลายเกมมันน่าประทับใจเรามีหลายเกมในซีซั่นนี้ที่ผู้คนไม่ปลื้มแต่วันนี้เราแสดงให้เห็นว่าเรายังมีดีในตัวและผมปลื้มมากต่อการการคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปกุนซือชาวเยอรมันเอ่ยไว้ว่าหากเราชนะทุกเกมของเราเราก็จะได้เล่นทั่วยุโรปผู้คนถามถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่มันยังไม่ได้อยู่ในมือของเราและเราไม่ได้เล่นกับทีมที่อยู่เหนือเรามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเดินหน้าต่อไปจนจบซีซั่นเพื่อดูว่าเราจะมีกี่แต้มหากเราได้เล่นในทั่วยุโรปมันก็จะเยี่ยมเลยแต่ถ้าเราไม่ได้ไปก็ต้องยอมรับผมอยากให้เราแสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่แท้จริงมากกว่าเล่นได้ดีหนึ่งนัดและเล่นได้แย่ในนัดต่อมาสุดท้ายเจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงจังหวะทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษของติอาโกอาคันโตราแต่ผู้ตัดสินไม่เป่าให้กับเวสต์แฮมได้ลูกจุดโทษว่าผมคิดว่าเขาล้มไปโดนบอลแต่ผมเข้าใจได้ที่เดวิดมอยเห็นอีกทางโดยสิ้นเชิง ปูนเม็ดเงินลิเวอร์พูลจ่ายทุกครั้งที่เมโลสัมผัสบอลคุ้มแน่นะวิเงินดีงานเบาของแท้เผยตัวเลขที่ลิเวอร์พูลนะครับควักจ่ายนับตั้งแต่ที่ยืมตัวอาตูเมโลมาจากยูเวนตุสแลกกับการสัมผัสบอลแต่ละครั้งของมิดฟิลด์ชาวเมืองกาแฟ ลิเวอร์พูลครับได้ยืมตัวอาตูเมโลพ่อค้าแข้งในวัย ยี่สิบหก ปีมาแก้ปัญหาในแดนกลางที่นัดกันล้มเจ็บเมื่อต้นต้นซีซั่นแต่ปรากฏว่าหงแดงต้องเยียวยาดาวเตะเซมเบอร์บราซิลเพิ่มอีกรายและจนถึงในวันนี้เขาก็ยังไม่อาจแทรกแซงเข้ามาเป็นขุนพล สิบเอ็ด คนแรกของถิ่นแอนฟิลด์ได้ และถูกยืมตัวมาจากเจ้ามาลายอาตูเมโลมีชื่อเป็นตัวสำรองโดยไม่ถูกส่งลงบู๊ในเกมดาร์บี้แมตช์ที่พวกเขาเสมอกับเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ เมื่อเดือนกันยายนก่อนได้ประเดิมสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วยการดวลกับนาโปลีแต่ก็นั้นก็ดีถัดมาในเดือนเดียวอาตูเมโลก็มีอาการบาดเจ็บที่ต้นขา และหนีไม่พ้นที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งทำให้เขาพลาดการลงสนามมากถึง ยี่สิบหก นัดก่อนเรียกความฟิตกลับมามีชื่อนั่งเป็นสำรองได้ในระยะหลังแต่ยังไม่ถูกส่งลงบู๊แถมสามนัดหลังสุดถูกเจอร์เก้นคล็อปในใหญ่เชอร์มันกาชื่อออกจากทีมโดยตลอดอีกด้วย ตามที่สกายสปอร์ตรายงานลิเวอร์พูลจ่ายเงินค่ายืมตัวอาตูมิโลกับยูเวนตุสเป็นจำนวนเงิน สามจุดเก้า ล้านปอนด์ราว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ขณะที่เดอะซันเปิดเผยว่าเขาได้รับค่าแรงสัปดาห์ละ เก้าหมื่นแปดพัน ปอนด์ราว สี่จุดสอง ล้านบาท โดยที่หงส์แดงรับผิดชอบจ่ายเงินก้อนนี้เป็นส่วนใหญ่ ทางด้านดีแอตเลติกเสริมว่านับตั้งแต่ที่ได้ลงเล่นให้กับทีมดังของพรีเมียร์ลีกอาตูมิโลได้รับเวลาอยู่ในสนามรวมทั้งสิ้นเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น และเขาก็ได้สัมผัสบอลทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งนั่นหมายความว่าเรดแมนชีนหมดเงินไป สามแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ปอนด์ ราว สิบสี่ ล้านบาท ในแต่ละครั้งที่ดาวเตะชาวเมืองกาแฟได้สัมผัสบอลนะครับ ส่วนหลังจบฤดูกาลนี้นะครับก็จะส่งตัวกลับคืนสู่สโมสรแม่นั่นก็คือยูเวนตุสนั่นเองนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปพร้อมให้โอกาสแบ็กดาวรุ่งช่วงปรีซีซั่นเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพร้อมยืนยันมอบโอกาสให้กับคอนเนอร์บราสลีย์แบ็กขวาดาวรุ่งที่ซีซั่นนี้ส่งให้โบตันวันเดอร์ยืมตัวไปใช้งานนะครับ บราสลีย์นะครับมีผลงานที่ดีกับโบตันในศึกลีกวัน โดยลงเล่นไปถึง สี่สิบเก้า เกมยิงได้ เจ็ด ลูกกับ หก แอสซิสต์ช่วยทีมครองแชมป์ปาปาจอนส์โทรฟี่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาและกำลังลุ้นโควต้าเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ เมื่อถูกถามถึงอนาคตของบราสลีย์ที่ปรากฏตัวในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล ห้า เกมเมื่อกันที่แล้ว เจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันว่าพร้อมจะให้โอกาสแบ็คขวาในวัย สิบเก้า ปี ภายในทีมตัวจริงในช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เราติดต่อกับเขาอยู่ตลอด เป๊ป ไรเดอร์ผู้ช่วย สร้างกลุ่ม WhatsApp และสร้างกลุ่มนักเตะที่เราไปยืมตัว เราเฝ้าดูผลงานของเขาอย่างใกล้ชิด โอ้ มันยอดเยี่ยมมาก ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลหรือเปล่าที่โบลตัน แต่ที่แน่นอนว่าเขาจะเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่สุดยอดไปเลย เรารู้ว่าเรามีอะไรอยู่ในมือตอนที่เขาอยู่ที่นี่ แต่นักเตะหนุ่มจะต้องมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้นของการเล่น เรื่องนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่วินวินทุกฝ่าย เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา สำหรับเขา และสำหรับสโมสรโบลตัน ผมชอบมาก แผนการของเราก็คือนำเขากลับมาอยู่ในทีมช่วงปรีซีซั่นแล้วก็สนุกไปตามขั้นตอนที่เขาต้องทำ จากนั้นเราจะตัดสินใจร่วมกันว่าเราจะทำอะไรต่อจากนี้ แผนการณตอนนี้ก็คือดึงเขากลับมารักษาเขาเอาไว้ แต่เราต้องรอดูกันต่อไป เจเก้นคล็อปกล่าว หรือว่าจะเป็นคนนี้ เอดูอาร์โด อินคา ซึ่งเป็นนักข่าวนะครับ และเป็นกูรูของฟุตบอลสเปนนะฮะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ โดยออกมาเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดพร้อมที่จะรับฟังทุกๆข้อเสนอจากสโมสรที่มีความสนใจ และต้องการที่อยากจะคว้าตัวโอเรเลียง ซูอามานีกองกลางวัยรุ่นในวัย ยี่สิบสาม ปีของพวกเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์ หลังจากที่เรอัลมาดริดนะครับคว้าตัวซูอามานีมาจากโมนาโก โดยเขาอยู่กับเรอัลมาดริดมาหนึ่งฤดูกาล แต่นักเตะประสบปัญหาในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับระบบของทีมการเล่นของทีมราชาชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นอย่างมาก แม้ว่าตัวของซูอามานีนั้นจะย้ายมาอยู่กับซานติโกบาร์นาเบลเรอัลมาดริดได้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้น โดยล่าสุดนะครับโอ้โหทางด้านเรอัลมาดริดนะครับพร้อมขายเลยนะฮะสำหรับโอเรเลียงซูอามานี่แต่ราคาค่าตัวก็เป็นเรื่องที่ลิเวอร์พูลอาจจะจับต้องไม่ได้ ซึ่งแน่นอนลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังคงให้ความสนใจในตัวของซูอามานี่ตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับโมนาโกแล้วและพลาดการคว้าตัวเขาในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ก็มีความหวังที่จะคว้าตัวดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสอีกรายแล้ว ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ค่าตัวนะฮะไม่ใช่ถูกๆแน่นอน เราปิดท้ายกันที่ยินดีด้วยนะครับอย่างเป็นทางการเชฟยูไนเต็ดเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าเรียบร้อย น้องใหม่อีกทีมนะฮะ ได้น้องใหม่สองทีมแล้วนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่พลาดเลื่อนชั้นได้สำเร็จเมื่อเปิดบ้านไล่ทุบเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สองศูนย์ ในเกมแชมเปี้ยนชิพเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนโดยเก็บเพิ่มไปเป็น แปดสิบห้า แต้มมากพอต่อการการันตี โดยปีนขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า เชฟยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามบอร์มอลแลนด์ฟาดแข่งกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมกลางตารางและเผด็จศึกอาคันตุกะได้ไม่ยากลำบากนักจากสองประตูในครึ่งหลัง ซันเดอร์เบอร์เก้กับอาร์โนลส์ฮาเมตส์อดิซิสส่งบอลปะทะก้นตะข่ายในนาทีที่ ห้าสิบแปด และ เจ็ดสิบหก ปีนขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษตามเบอร์ลี่ที่เลื่อนชั้นไปก่อนหน้านั้นแล้วและการันตีการคว้าแชมป์ลีกอย่างแน่นอนไปเมื่อวันก่อน ถึงขณะนี้ครับดาบคู่ภายใต้การคุมทีมของพอลเฮกกินบอตแทมลงเล่นไปแล้ว สี่สิบสาม นัดและมีแต้มน้อยกว่าทีมแชมป์อยู่ สิบ แต้มแต่เดอะคัตเลตนะครับลงเล่นมากกว่าหนึ่งนัดและเป็นการเลื่อนชั้นได้สำเร็จหลังจากพวกเขาหล่นมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพสองซีซั่นหรือสำหรับโควต้าสุดท้ายนะครับที่ต้องไปเตะเพลย์ออฟกันระหว่างทีมอันดับที่สามถึงหกล่าสุดทีมดังกล่าวก็ประกอบไปด้วยลูตันทาวน์มิดเดิลสโบโคเวนทรีและซันเดอร์แลนด์แต่อันดับตารางคะแนนยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับจวดกันต่อไป ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ